ระเบียบคะคุณครูระเบียบ ขอคุณแว่ ขอคุณดาวปากแว่สอบถามอะไรหน่อยนะคะ คุณครูระเบียบ คุณดาวปากแว่อยากถามนะคะ อยากสอบถามว่า เขาเลือกตั้งนายกกับ คณะอบตเมื่อไหร่คะ คุณครูระเบียบ โอ้ไปใส่มาเนี่ย ไปใส่มา มาแต่นะ คุณครูระเบียบคะ เขาเรียกตั้งนายกอบตวันไหนคะ คุณครูขาตอบด่วนสิคะ
เรียกตั้งที่ใด
วันไหนคะคุณครู
ไม่รู้จัก
คุณดาวปากคุณ คุณดาวปากแว่ไม่เห็นประกาศเลยค่ะ คุณครูนะคะเนี่ย คุณครูไปจำใหม่นะคะ คุณแว่อยากทราบค่ะ เดี๋ยวคุณดาวปากแว่จะไปสอบถามคนใหม่ด้วยนะคะ
ตาพ่อยี่ออดเลย
ถามใครคะโอ้อยากถามประชาชนค่ะ คุณแว่อยากถามแค่นั้นเองค่ะ
เดือนหน้าละ
เดือนหน้า คุณแว่ คุณดาวปากแว่อยากรู้วันที่นะคะ
ยี่สิบห้าแหละ
ฮะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าเหรอคะ วันที่เท่าไหร่คะ
ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้าละ
เหรอคะ
กะประมาณให้
ประมาณให้เฉยๆใช่ไหมคะ คุณครู
เพิ่นให้เพิ่นออกมือแล้วแม่นเด้อ
ก็ถามคุณครูนี่แหละค่ะ ประชาชนเอ่อคุณดาวปากแว่ไม่รู้จักค่ะ
รถมันต่ำ
<laughs> มีเพื่อนๆถามมาเยอะๆนะคะ
เด้อบ่รู้จักดอกตอบผิดตอบถูกอันนี้อัน
คุณครูประเมินเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีวันนะคะ เอ้ย
ว่าออกมาที่ไหน
ในอันในอยู่ในรถกับบ่มีวันที่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบถาม อีกคนนะคะ ชาวบ้านคนนี้ค่ะ ชาวบ้านคนนี้รู้จักไหมคะ เขาเลือกตั้งนายกวันไหนคะ
ที่ยี่สิบแปด
ฮะ
ที่ยี่สิบแปด
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจแสดงว่าเราเข้าสังคม
ฮะอีเมเอ้าคุณครูไม่เข้าสังคมเหรอคะ
เอาบ่มันก็ได้บ่ได้เข้าสังคมบันไดบ่รู้เรื่อง
<laughs> อ่าคุณครูรู้แต่นักเรียนนะคะ คุณครูรู้ส่วนของคุณครูค่ะ
ประมาณ ตา
เดี๋ยว
ใช่ไหม
คุณแม่จะไปสอบถามมาให้นะคะ
อันนั้น
ท่านผู้ชม
เอาผู้อื่นบ่ได้ได้เรื่องดอก
เดี๋ยวคุณแม่จะไปสอบถามมาให้นะคะ ท่านผู้ชม
คือว่าไปแต่เช้า